ธรรมะสวัสดีครับเพื่อนชาว discuz นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปรับแต่งหน้า พอร์ทัลนะครับ ซึ่งมันมีอยู่ในมีมาอยู่กันในระบบนะครับ อันนี้เป็น discuz X3.2 นะครับ ก่อนอื่นแล้วเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับ มาดูหน้าพอร์ทัล คลิกที่หน้าพอร์ทัลนะครับ ผมเอาของที่มันมีอยู่ในระบบเลยนะครับ คลิกที่ DIY แล้วก็คลิกขั้นสูงเลยนะครับ จากนั้นก็ไปที่ตรงนี้นะครับ ใต้บันทึกนี้จะมีปุ่มสามเหลี่ยม แล้วก็คลิกนำเข้านะครับ เลือกไฟล์นะครับ ไฟล์ก็คืออันนี้อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมนั่นให้ดูนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน อยู่ที่ Template Default แล้วก็ Portal นะครับ Template Default Portal แล้วก็ DIY XML เข้ามา ตรงนี้มีอยู่4สี คือมี2แบบ ตัวหนึ่งเป็น Index ข้างบน ตัวล่างนี่เหมือนกันหมด แต่เพียงแต่ว่ามี blue มี green สีเขียว แล้วมี gray แล้วก็มีสีแดง ผมมาเลือก blue นะครับ ตัวนี้ เอา blue สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จากนั้นก็คลิกนำเข้านะครับ โอเคครับ มาแล้วครับกำลังมาตกลง เห็นไหมครับ นี่ก็ได้มาหน้าพอร์ทัลนะครับ พอร์ทัลที่มาอยู่ในกับระบบ อันนี้มีบางตัวที่มันเป็นภาษาจีนนะครับ ตรงนี้ผมจะขออนุญาตแก้ไข นี่มันมีปุ่มแก้ไขตรงนี้นะครับ แก้ไขก็คือ นี่ครับ ตรงนี้โค้ดตัวนี้เรามาแก้ภาษาจีนตรงนี้ ซึ่งผมทำไว้แล้วนะครับ เพื่อความสะดวก ตรงนี้โค้ดตัวล่าง ผมก็ขอ Copy ตรงนี้เลย พร้อมทั้งลิงก์อะไรเสร็จเรียบร้อย เพื่อความรวดเร็วนะครับ ยืนยันนะครับ อันนี้ก็ได้มาแล้ว โอเคครับ ตรงนี้กระทู้เปลี่ยนชื่อเป็นกระทู้ล่าสุด ตรงนี้ผมเปลี่ยนชื่อเป็นกระทู้ล่าสุด โอเค เราจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมเปลี่ยนชื่อเป็นน่าสนใจ น่าสนใจ ข้างล่างก็เป็นยอดนิยม ผมเปลี่ยนยอดนิยม ยอดฮิตอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้รูปภาพมันไม่แสดง ก็เป็นเหมือนของท่านใดผมจำไม่ได้เดี๋ยวถ้าไปค้นอีกทีทั้งวิธีแก้ไว้แล้วก็ตรงนี้ครับ ส่วนตัวลิงก์นี้ผมจะเอาลิงก์เป็นลิงก์คือลิงก์เว็บ ลิงก์เว็บของเรา ตัวลิงก์นี้ใส่เป็นลิงก์เว็บ ในลิงก์เว็บเสร็จแล้วก็ image ตัวนี้ แก้รูปไม่นั่นเอา copy ตัวนี้เลยครับโค้ดของ จำไม่ได้เดี๋ยวผมค่อยไป เปิดดูทีว่าท่านไหนที่ คิดวิธีแก้นี้ไว้แล้ว ก็ copy ลงไปเลย พออัปเดตปุ๊บโอเคเห็นไหมครับรูปตัวนี้ก็แก้ปัญหาไปได้ ต่อไปก็มาเปลี่ยนภาษาอังกฤษตรงนี้ ผมทำไปแล้ว ชมรม และพระพึงทานคุระบุรี เปลี่ยนชื่อ อันนี้เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมก่อน เพิ่มเติมตรงนี้เพิ่มเติมมีลิงก์ ตรงนี้ลิงก์เพิ่มเติม ข้างล่างเป็นชื่อเฟรม ชื่อเฟรมก็คือชมรม รักพระพึงธารคุระบุรี ค่ะตกลงสามารถใส่สีใส่อะไรได้นะครับตรงนี้ ถ้าต้องการสีก็ ใส่สีได้ ชมรมพระพึงธารคุระบุรี อันนี้ก็ไปปรับแต่งได้นะครับ ใส่ชื่อใส่อะไรสามารถไปปรับแต่งเพิ่มเติมได้ผมเอาเปลี่ยนแต่หัวข้ออย่างเดียวก่อนนะครับ อันนี้เพิ่มเติม ลิงก์ ตัวนี้อันที่สอง เรียนรู้การทำเว็บ discuz ใส่ลิงก์ก่อนนะครับขออนุญาตใส่ลิงก์ก่อน แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเปลี่ยนชื่อเป็นเรียนรู้การทำ discuz ทำเว็บ discuz นะครับ โอเคเอาละเห็นไหมครับได้แล้วครับ ข้างในเราก็ไปปรับเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะครับ ผมจะขอข้ามไปต่อไปก็ เป็นชมรมรักภาพถ่าย รักธรรมชาติคุระบุรี เอาลิงก์ก่อนแล้วกัน ตรงนี้เพิ่มเติม เสร็จแล้วก็ ชื่อหัวข้อ ชื่อเฟรมนะครับหัวข้อเฟรมใส่สีอันนี้ก็สามารถใส่สี นั่นได้ นะครับ โอเคครับก็มาที่ช่อง วิดีโอตรงนี้ แก้ไข อันนี้เป็นวิดีโอ อันนี้เพิ่มเติม แล้วก็เราลิงก์ เพิ่มเติมของวิดีโอ นะครับ ผมก็จะลิงก์ไปหาช่องผมเลย ปรับหัวข้อใส่หัวข้อได้ วิดีโอพิมพ์ผิด ตัวนี้วิดีโอนี้เป็นของจีนนะครับผมจะใช้ เป็นวิดีโอของ ไทยแล้วนะครับ โอเคยืนยัน นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นบล็อกและข้อความ บล็อกและข้อความ บทความ บล็อกและบทความ เพราะตรงนี้มันจะมี บล็อกและบทความแต่ซึ่งเรายังไม่ได้สร้างตัวนี้บล็อกมีแล้ว ตัวนี้บล็อกมีแล้ว ตัวล่าง เราสามารถเอาตัวอื่นมาใส่แทนด้วยนะครับก็เปลี่ยนเป็นบทความจะได้ไม่ซ้ำกัน โอเคครับตอนนี้ลองมาดูนะครับผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างบันทึก ปั๊บ โอเคครับ เห็นไหมครับเพียงแต่นี้เรายังไม่ได้เขียนบล็อกกับบทความก็ยังไม่โชว์ ครับลองดูนี่เพิ่มเติมก็ลิงก์ไปหา หน้าที่เราลิงก์ไปหา นะครับ วิดีโอปุ๊บลิงก์ไปหาช่อง วัดสวนวาง โอเคครับนี่ทีนี้ รูปภาพตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับโฟลเดอร์นี้นะครับ รูปภาพจะอยู่ที่ static topic นะครับ T1 image blue banner JPEG อันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ banner JPEG เราก็ไปที่ อัปโหลดขึ้นไปที่ นี่ครับ ลองดูก่อนเดี๋ยวให้ดูก่อน static image แล้วก็ไปที่ Static image topic static topic แล้วก็ T อันนี้จะอยู่ที่ T1 นะครับ image ตัว banner blue คือตัวนี้ ผมก็อัพอันนี้มาเลย image blue ก็อัพประทับเลยนะครับ ถามว่าทับไหมผมก็ ทับไปเลย นะครับแล้วดูการเปลี่ยนแปลง refresh เอาเดี๋ยวดูก่อนว่า อันนี้ BZ5 ใส่ผิดหมวดนะครับ ใส่ผิดเว็บใส่ผิดเว็บขออภัยที เพราะผมติดตั้งไว้หลายอัน ทดลองหลายอัน อันนี้ครับ ปั๊บโอเคเห็นไหมครับเราก็น่าได้ หน้าเว็บบอร์ดทีนี้เราสามารถที่จะสร้างอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าปุ่ม DIY นี่คือปุ่มสุดยอดแล้วครับที่ปรับแต่ง เอาเฟรมผมมาลองทำข้างล่างให้ดูนะครับ 100% อันนี้ ชื่อผมลบออกซะไม่ต้องการให้แสดง1เฟรมนี้เฟรมที่1เสร็จแล้วผมก็มาคลิกโมดูล นะครับเลือกโค้ด HTML เอามาวางตรงนี้ นะครับ แล้วก็เป็นโมดูล สื่อการสอน วัดสวนวาง ตรงนี้เลือกเป็น HTML โค้ด HTML ผมก็เอาโค้ด นี่เลยครับ โค้ดที่ผมทำไปแล้ว โอเค Copy แล้วก็วาง จากนั้นก็ยืนยัน โอเค ตกลง บันทึก เห็นไหมครับ ก็สามารถปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ไปได้นะครับตรงนี้ก็คือ เราก็มีหน้าพอร์ทัลขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็นพอร์ทัลที่มีอยู่ในระบบ ยังมีอีกตัวนะครับ เดี๋ยวผมขอ นั่นดูนะครับ ตรงนี้แนะนำให้ดู แต่ว่าผมจะไม่ปรับแต่ง วิธีการปรับแต่งก็คือ มันเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ Index ตัวนี้ครับ มาลองดูนะครับ นำเข้า เห็นไหมครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่ง วิธีการปรับแต่งก็คล้ายๆกับวิธีที่ผมทำเมื่อสักครู่นั่นแหละครับ พอเราอัพขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะมี นี่นะครับเข้าไปเปลี่ยนภาษาจีนตรงนี้แก้ไข นะครับ ตัวภาษาจีนตรงนี้ ตรง template อะไรต่างๆเข้าไปเปลี่ยน แก้ไขได้นะครับตัว ภาษาจีนภาษา ข้อมูลโมดูลอะไรต่างๆเข้าไปเปลี่ยนแก้ไขตรงนี้ ครับ ซึ่งตัวข้างล่างนะผมทำแล้วนะครับ ก็ซึ่งมันหลายตัวก็คง ท่านไปปรับแต่งเอาแล้วกันนะครับตรงนี้ผมไม่บันทึกเพราะว่าผม บันทึกตัวอันนี้ไปแล้ว ก็จะมีอยู่2แบบที่เป็น พอร์ทัลแต่ว่าพอร์ทัลแบบนี้ที่ปรับแต่งให้ท่านดูนั้นมันจะมี หลายสี นะครับตัวนี้มีหลายสี พอร์ทัลตัวที่ผมทำอยู่เนี่ยมันจะมีอยู่หลายสีนำเข้า คือมีสี blue นี่คือสี green สีเขียวสี gray สีเทาแล้วก็สีแดงนะครับเลือกเอาได้นะครับ เลือกนำเข้าได้ครับตรงนี้ก็ ปรับแต่งหน้าพอร์ทัลตอนนี้ นอกจากปรับแต่งตรงนี้แล้วท่านสามารถปรับแต่งเองด้วยใช้ DIY ตัวนี้ อันนี้ผมแนะนำเฉพาะส่วนที่มากับระบบมันเองเลยนะครับตรงนี้ ครับ ก็หวังว่าคงจะมีความสุขกับการใช้ discuz นะครับธรรมะสวัสดีครับ